ครับมีที่ตักนะครับ สวัสดี นักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับ Fishing Taro นะครับปลาปลาใส่คลองนะฮะ ก็วันนี้ได้มีโอกาสมาตกที่แพสนามชัยนะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่แพสนามชัยเรียบร้อยครับ นะครับ ดูบรรยากาศข้างหลังผม ก็จะมี นานานักตกปลาครับ แพ ข้างๆกันก็เริ่มลงเบ็ดนะ แต่ว่า ถามมาครับก็น่าจะลงตั้งแต่เมื่อคืนนี้ครับ นะครับก็คันเบ็ดมาหกคันนะครับ ก็เตรียมอุปกรณ์นะครับ ตอนเช้าๆช่วงเช้าๆนี่ก็จะตกเป็น ตะกร้อ เม็ดโฟมนะครับ แล้วก็จะมีขนมปังปนนิดหน่อยนะฮะ ก็จะเล่นปลาเกล็ดตอนเช้านะครับ ก็ ตอนนี้ก็น้ำก็ยังขึ้นอยู่นะครับ ดูบรรยากาศ เดี๋ยวเราลงเบ็ดกันเลยดีกว่าครับ อ้อก่อนลงเบ็ดนะครับ ผมมาที่นี่เป็นครั้งที่สองนะครับ ครั้งแรกก็ไม่ได้ทำไม่ได้ทำคลิปนะครับ ไม่ได้ถ่ายคลิปให้นานาดูนะครับ ก็ลงมา ตกดูก่อนนะครั้งที่แล้วก็ได้ไป จำนวนหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ก็ พอได้ครับ มากับ น้าอ้นนะฮะ กับทีมงานสี่ห้าคนนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูแพที่ผมอยู่ดีกว่า ตอนนี้ผมอยู่ที่แพสองนะครับ ก็จะมี ซิงค์นะครับ ให้ล้างมือแล้วก็ทำกับข้าวนะครับ แล้วก็จะมีเตา ที่นี่ก็จะเป็นเตาถ่านนะครับ อันนี้แพข้างก็เป็นแพหนึ่ง ก็ยังไม่มีใครเข้ามานะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำครับ ห้องน้ำก็สะอาดครับ ก็เป็นน้ำประปานะครับที่ใช้ ครับผม อือฮึ แล้วก็จะมี นี่ครับ เป็น เมนูอาหารครับที่นี่ก็สั่งได้นะครับ ก็จะมี เมนูให้แล้วครับ แล้วก็ราคาติดเรียบร้อยนะครับ มีทั้งเครื่องดื่มนะครับ แล้วก็มีกฎระเบียบในการเข้าใช้นะครับ อ่า บริเวณข้างหลังก็จะมานี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเข้าไปดูในห้อง ที่นี่ก็จะมีสองราคานะครับ ก็จะมีแบบพัดลม กับแบบแอร์ นะครับนี่ฮะ ก็จะมีแอร์นะครับ มีโทรทัศน์ให้หนึ่งเครื่องครับ มีพัดลมครับ แล้วก็มี เอ่อ เครื่องใช้ ครับ มี มีที่นอนให้นะครับ ก็ถือว่าสะอาดครับ ใช้ได้ครับกับราคา ก็ใครสนใจก็ โทรมาจองนะครับ จะเอาแพไหนครับก็คุยกับ ทางเจ้าของได้เลยครับ นะครับก็จะมีหน้าตกปลา ตกข้างแพบ้างนะครับ ช่วงนี้น้ำก็กำลังจะไหลเข้านะครับ ช่วงเช้านี้เดี๋ยวก็ประมาณสายๆนี่ก็ น้ำก็ไหลออกแล้ว ช่วงนี้เราลงเบ็ดกันก่อนดีกว่า ที่นี่ตอนเช้าๆก็น้ำก็จะแรงหน่อยนะครับ ถ้านำมาก็ให้เอาตะกั่วเบอร์ใหญ่ๆหน่อยแล้วกัน ตอนนี้ก็ลงเบ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นเนื้อว่า เราจะได้ปลาตัวแรกตอนกี่โมง แล้วก็จะได้ปลาอะไรครับ มานะครับหนึ่งตัวหางแดง ได้แล้วครับหางแดงอีกหนึ่งตัวครับ วันนี้ไม่แห้วแล้วครับ ตัวที่สอง
โอ้ปานตัวใหญ่เนาะ
มาแล้วครับ ไปดูตัวที่เท่าไหร่ฮะ เดี๋ยว เย็นนี้ก็ค่อยสรุปแล้วกัน เบลเลอร์เลย
หืม ได้ยินเสียง
น้ำนิ่งแล้ว เบ็ดถึงพื้นหย่อน ขยับอีกหนึ่งตัว
โอ้
เห็นไหม กล้องมันมืดๆเลย มาแล้วครับหนึ่งตัวตะเพียน
มันไอ้นี่เหรอ เออ
กำลังมาอีกแล้วครับผมไซส์สวย
เออสวยเลยเป็นใช่รูปด้วยบอกก็
Run. นะครับ มีที่ตักไหมครับ ครับ เอาไปเลยนะพี่ ครับผม เอาไป ครับผม ฮะได้เป็นกระสูบครับ น่าจะมาช้อนปลาเล็ก มาแล้วครับนะ ตัวผิดคิวอ๋อ นี่ครับ จับไปดู นี่ครับว้ายกระสูบ ประมาณโลกว่าๆประมาณนี้
ปลาอะไรอ่ะ
กระสูบ
กินคันไหน เอาขึ้นได้ด้วยเหรอ
นี่ไงให้น้าเขาเอาวิ่งวิ่งเอานี่มาตักให้
เอาไหม
หางแดงน้อย โอ้แค่นี้พอ เอาแค่ เอาละครับ ตอนนี้ก็ เหลือเวลาอีกประมาณสิบนาทีก็จะห้าโมงเย็นแล้ว เดี๋ยวผมจะให้ดูผลงานวันนี้นะครับ ก็ช่วงเช้าก็ ถ่ายได้นิดหน่อยครับ พอดี เกล้องมีปัญหานิดหน่อยครับ ก็เลย หายไปช่วงหนึ่งนะครับ ก็ แก้ไขปัญหาเสร็จก็ถ่ายต่อก็ช่วงประมาณ ตอนเที่ยงไปแล้วนะครับ ประมาณนั้นนะก็ได้ยังได้ช็อต ผิดคิวอยู่นะครับ ตัวใหญ่อยู่เดี๋ยวผมให้ดู ว่า เราได้ผลประกอบการวันนี้ เป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวให้ดู
ขี้ใส่เลยเบียร์ ขี้ใส่มันจะกว่าได้นะ
นี่ครับ โอ้มองไม่เห็น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับ ผลประกอบการของเราวันนี้ ก็หนักพอสมควรครับ แล้วก็มี ตัวใหญ่ เป็นปลา กระสูบนะฮะประมาณ โลกว่านะ ที่ด้วยสายตาก็ไม่มีที่ชั่งก็ตัวใหญ่อยู่ นี่ครับ โอเค นี่ครับผลประกอบการของเรา ยอดเลย เหยื่อที่ได้มาครับ กินดีใช้ได้ โอเคครับ ก็ได้ประมาณนี้ครับ ก็ ตัวใหญ่ผิดคิวมาก็ไม่ได้มีอะไรตักครับ ก็มี น้า แพหนึ่งครับ ข้างๆ เขามาช่วยตักครับ ขึ้นมา งั้นก็คงไม่ได้ครับ เพราะว่า รั้วก็สูงเหลือเกิน แล้วก็กินบัตรกินเบ็ดคันเล็กอีกแล้วครับ ครั้งที่แล้วก็ผิดคิว ปลายี่สก ไซโลนะครับ กับคันเบ็ดคันเล็ก วันนี้ก็เล่นคันเล็กอีกแล้ว คันอ่อนๆเบ็ดบางๆเลยครับ มาถึงปุ๊บ โอ้โห ตัวใหญ่ มองซ้ายมองขวาไม่มีใครครับ เลยมองไปแพหนึ่งเห็นที่ตักก็เลยเรียกน้าเขามาช่วยฮะ โอเคครับ คลิปนี้ก็จบไปนะครับ คลิปแพสนามชัย ผมลงเบ็ดตั้งแต่สองโมงเช้านะ ตอนนี้ก็ห้าโมงเดี๋ยวผมก็จะเก็บอุปกรณ์แล้ว ครับผม ก็ ขอบคุณนะครับ นานาที่เข้ามา รับชม คลิปวิดีโอของ Fishing Taro นะครับ ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ ช่องเล็กๆช่องนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะไปตกแพ ที่ไหนนะครับ หรือไปตกหมายธรรมชาติครับ หรือคลองลำพิพัฒน์ที่เคยลงก็ คอยติดตามครับ เดี๋ยวก็อาจจะมี ให้ชมกันเรื่อยๆครับ ตอนนี้ก็หาหมายธรรมชาติครับ ลง โอเคครับ ไงก็วันนี้ก็ขอขอบคุณครับผม ไปก่อนครับวันนี้